โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่ห้องเรียน เด็กป สาม
ครับ
ทางนี้เลย
อะไร ไปช่วยน้องอนุบาลพับผ้า ทุกคนพร้อมหรือยังค่ะ
อันนี้เด็กๆ
พร้อมแล้วค่ะ ทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
วันนี้เรียนวิชาอะไรกันเอ่ย
คณิตศาสตร์
ไหนใครในห้องนี้บวกเลขเก่งที่สุดยกมือขึ้น คนไหนเร็ว เร็ว มีรางวัลให้นะ โอ้ย ชอบวิชาไหนกันบ้าง ชอบเลขไหม ไหนคิดเลขให้ดูหน่อยเร็ว มา ทุกคนเงียบ เงียบกริบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
โอ้โห
สอง
เห็นไหมเก่งไหมคะปสาม
แหม่ โอ้โห
ปสามเรียนเรื่องอะไรแล้วบ้าง
เอาเรียนอะไร
คุณครูสอนอะไรบ้าง ง่ายที่สุด เอาง่ายๆเลย
พาราโบลาสมการเชิงซ้อนแคลคูลัส
ไม่ใช่ค่ะ
เอาเหรอครับ
แต่ที่เราดูกัน อันนี้เป็นเลขหารจำนวนหารจำนวนหารที่เราจะเรียนวันนี้ นี่คือแบบฝึกหัดที่ทำกันมานี่นะคะ เด็กๆลายมือน่ารักมาก นี่ของใครเอ่ย ชีสนี่ของใครแผ่นกระดาษนี่ของใครไหนยกมือ ลายมือใครเอ่ย สวยจัง
อาจารย์
ของเด็กชายคนนี้ ใครเก่งเลขที่สุดในห้องนี้ เพื่อนคนไหน
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ นี่ของหนูใช่ไหมครับ
ครับ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ดวงจันทร์ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ดวงจันทร์ครับ
ดวงจันทร์อายุกี่ขวบครับ
สิบครับ
สิบขวบ อยู่
ปสามครับ
ทับอะไรครับ
มีทางครับ
ไม่มีทับครับ ชอบเลขมากไหมครับ
ปสาม
อนาคตอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็น ทหาร
ทหารเหรอครับ ทำไมครับ
ก็อยากช่วยชาติครับ
เยี่ยมเลยครับ พี่ก็อยากเป็นเหมือนกันถ้าพี่ได้เกิดเป็นผู้ชายแบบน้อง พี่ภูมิใจมากครับ แล้วก็คนนี้ล่ะ ชอบเลขไหม แตกต่างกันสิ้นเชิง ชอบอะไรครับ ชอบวิชาไหน ชอบกีฬาฟุตบอล ชอบอะไรวิ่งไล่จับ ชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบเรียนเลยเล่นอย่างเดียว ชอบแบบไหนบ้าง
ใครชอบศิลปะบ้าง
ชอบศิลปะบ้างหรือเปล่า
ใครชอบวาดรูปบ้าง
ผมนี้ครับ
กลุ่มนี้ชอบศิลปะเนี่ยแพนมาที่กลุ่มนี้หน่อยเร็ว นี่สังเกตได้จากหน้าตาที่มีศิลปะอยู่แล้ว แก้มปากน่ารักทุกคน
นี่ครับ คนที่วาดเก่งที่สุดก็เชื่อสี
อ๋อ คนนี้หรือเปล่า สาวสวยคนนี้
นี่ชี้อยู่อะไรครับ
เออคนนั้นคนนั้นไหนดูมีมีมีผลงานโชว์ไหม ขอดูหน่อย
ชอบวาด
ไหนขอดูหน่อยเร็ว มีไหม ไม่มีอะคะ
คนนู้นค่ะ
ทำไมอะ
มัมจีมาก คนนี้ชอบวาดครับ นี่ค่ะ คนนู้นนี่ค่ะ
ชอบวาดอะไรครับ
ไหนไหนบอกหน่อย คนนี้เอาคนแรกหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องโตไปอนาคตอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น
ได้ยินขึ้นหน่อยดิ
นักวาดภาพค่ะ
อยากเป็นอะไรนะคะ
นักวาดภาพค่ะ
นักวาดภาพ วาดภาพแบบไหน สีน้ำ หรือว่าเป็นยังไง อยาก
อย่าเจาะลึกอย่าเจาะลึก
อะไรก็ได้ค่ะ
อย่างไรก็ได้ ขอให้ได้ทำงานเกี่ยวกับศิลปะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ในคนต่อไปชื่ออะไรเอ่ย คนต่อไปคนนู้นเลย คนนู้นเลยเนี่ย คนนู้นเลย อยากเป็นอะไรโตไปอยากเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องเขินครับ พี่ยังเขินเลย
อยากเป็นคุณครูเหรอคะ อุ้ยเก่งจังเลย แต่ละคนนี่มีความฝันใหญ่ๆทั้งนั้นดีมาก คนต่อไปอะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอ
ณัฐพร
ติ
อติพร อยากอนาคตอยากเป็นอะไรคะ คุณครูอีกแล้ว เราเจอคุณครูสองท่านแล้ว คนนี้ล่ะมามา คนนี้ล่ะ หันมาทางนี้เราหันทางนี้ ทางซ้ายมือ เออ
สวัสดีค่ะหนู
สวัสดีครับ
อนาคตอยากเป็นอะไรคะ คุณหมอเลยโอ้
เยี่ยมมาก
คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะนี่ไง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกันธิดา
อนาคตอยากเป็นอะไรคะ
คุณครู
คุณครูเลยโอ้ ได้ได้ คนนี้ล่ะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงคำออก
อนาคตอยากเป็นอะไรเอ่ย
ครู
เป็นครูเหรอ ไอ้ที่หยุดคิดอยู่นิดนึงคือตอนแรกเขาแยกอาชีพเป็นศิลปะไปเรียกตอบตอบเหมือนกันได้นะ แล้วคนนี้ล่ะคะอยากเป็นอะไรอนาคต เป็นคุณหมออะคะ เพราะว่าอะไรอยากเป็นคุณหมอ
ได้ช่วยคนไข้ค่ะ
คนไข้ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณหมอแบบไหน คุณหมอทำฟันหรือว่าเป็นคุณหมอดูดูแลโรคทั่วไป
ดูแลโรคทั่วไป
เก่งมากค่ะ คนต่อไป อยากเป็นอะไรคะ อนาคต เป็นอะไรนะ คุณหมอเหรอคะ คนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปอยค่ะ
อนาคตอยากเป็นอะไรเอ่ย
ครูค่ะ
เป็นครูเหรอคะ
ค่ะ
ถ้านางเป็นครูที่ดุมาก <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น
รอเล่นรอเล่น
ถ้าให้เลือกระหว่าง อยู่ที่นี่กับอยู่ในตัวเมือง อยากจะอยู่ที่นี่ไหม หรือว่าอยากจะอยู่ที่ตัวเมืองมากกว่ากัน
ที่นี่
เพราะว่าอะไรถึงอยากอยู่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่ ไหนบอกความรู้สึกหน่อยทำไมถึงอยากเรียนอยู่ที่นี่ ไม่อยากไปเรียนตัวเมืองเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเรียนตั้งแต่ตอนเล็กครับ เป็นบ้านเกิด
เป็นบ้านเกิดใช่ไหม ถูกต้องค่ะ คุณครูใจดีด้วย ใช่ไหมคะ รักหนูหนูทุกคนเลย ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะคนนู้นเพราะว่าอะไรนะทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่นะทำไมอยากเรียนที่นี่ไม่ไม่อยากไปเรียนตัวเมืองเพราะว่า
เกิดตรงนี้แล้วก็เรียนตรงนี้มาแต่ตอนเด็กครับ
อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันคำตอบเดียวกันเพราะว่ารักบ้านเกิด ทุกคนมีความกตัญญูกตเวทีนะคะ ก็ไม่ขออะไรมากขอให้เด็กๆทุกคน คิดอะไรแล้วก็สมปรารถนาทุกสิ่ง ตั้งใจแล้วเนี่ยมี commitment มีมีสัญญามั่นให้ตัวเองแล้วเนี่ย ต้องทำให้ได้อนาคตนะคะ จะเป็นอะไรก็ต้องทำให้ได้ แม้จะยากลำบากขนาดไหนก็ขอให้ทุกคนมีความมุมานะสานสานฝันตัวเองต่อไปนะ แล้วก็เดี๋ยวพวกพี่จะ keep connection แวะมาหาถ้ามีโอกาสเรื่อยๆถ้าไม่ก็จะผ่านคุณครู คุณครูเลยนะคะคุณครู
What does it mean?
คุณครูสุดหล่อ
ค่ะ
สองคนนั้นที่เป็นแฝดเดี๋ยวได้ติดต่อกลับมานะ ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ พี่ชื่อออมนะคะ ส่วนตากล้องเนี่ยพี่เจแปน แล้วก็สัญญาว่าไม่หายไปไหนแน่ แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวได้ต่อกลับมาอีกที bye bye หน่อยเร็วจันกล้อง bye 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 bye
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ บ๊าย บาย
bye bye ครับสวัสดีครับ
ครับ ขออภัยครับ เลยครับ ครับ กำลังกินกาแฟอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่กินทีครับ
มาถึงแล้ว Maehongsorn หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง ที่ร้าน Coffee Morning
ครับ วันนี้เราดูพระอาทิตย์ตกเหรอ หรือว่าอะไร
ใช่ วันนี้เราแบบว่าชิลๆมาก chill out
อยู่ ที่ไหนครับตอนนี้ อยู่ที่ไหน
Coffee Morning
พระธาตุดอยกองมูครับ
เออพระธาตุดอยกองมูค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระธาตุกันแต่ตอนนี้นั่งนั่งพักผ่อนก่อน
สักการะสักการะ
นี่คืออะไรบราวนี่ใช่ไหม
ใช่บราวนี่หมดแล้ว ที่สุดท้ายแฟนหล่อด้วยนะเนี่ย
บราวนี่ไม่ใช่แบลบราวนั่นใช่ไหม
บราวนี่ไม่หาเลยแปลก
ไม่หา บราวโน่น
คุณเจแปนแปลก
มันเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้ว
ขอโทษค่ะพี่ <laughs> ไม่รับมุกกันเลย
แล้วเต้ได้อะไรมาบ้าง
ไม่ได้อะไรเลยครับ
แล้วถุงสีฟ้านี่คืออะไรครับ
เสื้อ
โอ้ถุงสี
เมื่อกี้ซื้อเสื้อแต่เราไม่รู้ลายอะไร
ไม่ซื้อบ้างเหรอ
อันนี้เสื้อของคุณเจแปนนะครับ นี่เสื้อของคุณออม
ไม่ซื้อบ้างเหรอเต้
ไม่ซื้อครับเพราะใส่ไม่ได้ครับ
นู่นครับ ดอกอะไรสักอย่างข้างหลังคุณเต้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรครับ
ดอกบานไม่รู้โรยเอาไม่ใช่
แม่น้ำตรงนู้นสะท้อนแสงด้วยอะ
สวยมาก
เปิด เอ็น ดี filter ก่อนได้ปะ แสงจ้ามาก เห็นทิวทัศน์ไหมครับ
สวยมากครับ
จี สิบเอ็ด
ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องมุมอย่างนี้ครับ ถึงจะโอ
อะไรนะจีเน็ต
แม้มันจะย้อนแสง
จี สิบเอ็ด
ข้างล่างครับ เป็นเหวครับ ผมรออยู่บนเหวครับ สดชื่น สดชื่น
เมียซื้อเงินผ่อนรถซื้อเงินสด อะอายอยากได้รถ
นี่จะเป็น ต้นสนไม่ใช่ต้นสน ต้นสนสลับกับต้นสักนะครับ ที่เห็นใบใหญ่นี่คือต้นสักนะครับ
โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ วัดพระธาตุดอยกองมูเนี่ยเดิมมีชื่อ มีชื่อว่าวัดปลายดอย เป็นอยู่ที่อยู่ทางบนดอยกองมูทางทิศตะวันตกของตัว Maehongsorn แล้วก็เป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญประกอบด้วยธาตุพระธาตุเจดีย์ที่สวยงามสององค์นะคะ องค์ใหญ่เนี่ย ที่เห็นอยู่ทางหน้าเนี่ยสร้างโดยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสาม เป็นที่บรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะเถระ องค์นี้นะคะ ซึ่งมาจากประเทศพม่า สวยงามมากๆ แล้วก็ อัฐิ พระธาตุนี่อยู่ข้างในเจดีย์ข้างใน ส่วนปรางเล็ก พระธาตุเจดีย์องค์เล็กสร้างเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระยาสิงหนาราชาเจ้าเมือง Maehongsorn คนแรกจากวัดพระธาตุดอยกองมูนี้สามารถมองเห็นภูมิประเทศและสภาพตัวเมือง Maehongsorn ได้อย่างชัดเจน วัดนี้นะคะ เป็นวัดที่ถือได้ว่าคู่บ้านคู่เมืองของ Maehongsorn ชาว Maehongsorn และนิยมมาทำการบูชาสักการะกัน แล้วก็จะเห็นพวก ทีมงานของเรานะคะ แต่ละคนลูกทัวร์ด้วย ได้มาขอพรกัน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอพรจากพระธาตุ ขอให้สมหวัง ในทุกๆสิ่งปรารถนานะคะ ชาวบ้านก็จะเชื่อว่าการที่เรามาทำบุญ ในวันเทศกาลต่างๆ รวมถึงวันเข้าพรรษาออกพรรษานั้นเนี่ยจะได้บุญมากในวัดนี้ แล้วก็สังเกตได้จากวิวทิวทัศน์นะคะ นอกจากเป็น ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่สวยงามแล้ว ยังมีทิวทัศน์และทัศนียภาพที่แบบว่า วิจิตรามาก วิจิตรามากเลยต้องดูซูมไปที่ ดูยังไง จะเห็นได้ว่าภูเขาใหญ่มาก นอกจากวัดแล้ว วิวนะคะ
อาจจะเป็น
นี่คือเมือง
ดูเหมือนจะเป็นสนามบินนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่เป็น จังหวัด Maehongsorn
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่รอนักท่องเที่ยวนะคะ เดินวนรอบพระเจดีย์สามรอบ ครบสามรอบแล้วจะมาสัมภาษณ์กันว่ารู้สึกกันยังไงบ้างมาขอพรวันนี้
พิมพ์ค่ะ ก็เดินไหว้พระธาตุเออไหว้เจดีย์พระธาตุตองงูนะคะเพื่อนๆรู้สึกดีมากเลย แล้วก็เจดีย์ที่นี่สวยมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมา แล้วก็จะประทับใจเหมือนกับที่พิมมาครั้งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะโอเค
บ๊ายบาย
โอเค ดูนะคะ สัมภาษณ์ค่ะ นักท่องเที่ยวคนต่อไปนะคะ คุณหวาน เป็นไงบ้างคะ ประทับใจไหมคะกับทริปนี้ที่เราจัดทัวร์กันมา
ค่ะประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะว่าพระธาตุเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีประวัติเยอะแยะเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญเห็นเด่นได้ชัดเลยคือว่าอ่ารอบๆนี้นะคะจะเป็นวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ รอบๆนี้จะเป็นมีแต่ภูเขานะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มาไหว้สักการะบูชากันค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็น
เลดี้กาก้า
เลดี้กาก้าค่ะไม่ใช่
กาก้า
ได้มาแล้วประทับใจไหมคะ รู้สึกไงบ้างคะกับทริปนี้
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อจะมีแต่ละแต่ละวันเกิดนะคะ ให้ไหว้ค่ะ เป็นพระประจำวันเกิดค่ะ
เยี่ยม
ของวิวเองนะคะ วันอังคารค่ะ เป็นปางนอนค่ะ คือชอบนอนมากค่ะ เขาบอกว่าขออะไรก็จะสมหวังนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วก็จะกลับมาที่นี่อีก
โอ้ยดีค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปทริปต่อไปนะคะ
วิวตัวร้อนมากเลยไหว้พระนี่ถ่ายตรงนี้กันแก
เฮ้ย ตรงนี้สวยมากอ่ะ
โอเค This is donkey. Just kidding. It's a horse.
It's a dwarf horse, right?
Uh, it's so cute, so adorable. Yum yum yum. ม้านะคะ เป็นสัตว์ที่หาดูได้ยาก จะต้องนั่งรถทัวร์มา <laughs> ขึ้นมา เจอมันแล้วที่ Maehongsorn เป็นตัวเมียนะคะ รู้สึกว่าท้องด้วยหรือเปล่า
รู้ได้ไงว่าตัวเมียครับ ไม่มีอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย
นั่นไงตัวเมีย
ใช่จริงด้วย
น่ารักด้วยแล้วก็ เพราะว่าตัวผู้จะสวยกว่าตัวเมียค่ะ ส่วนมากเราเนี่ย ถ้าเราเข้าไปข้างหลังเขาจะโดนเขาถีบออกมา
ครับ
คุณได้ยืนได้บอก <laughs> แล้วคุณได้ยืนยืนระหว่างเขาแต่ว่าม้าจะเป็นสัตว์ที่น่ารัก แล้วก็รักความสงบสุข กินหญ้านะคะ ม้าเขาสอนให้เรากินหญ้าเดี๋ยวจะสาธิตการกินหญ้าแบบม้าดู
โอเคครับ
น่ารักมาก Coffee in Love
ถึงแล้วนะคะ Coffee in Love ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวนะคะสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัด Maehongsorn นะคะ คืออำเภอปายค่ะ คือ Coffee in Love ค่ะ เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะมาที่จุดนี้กันเยอะมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศนะคะ แล้วก็สถานที่ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะอ่า Coffee in Love นะคะเราลองเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs>
Coffee in Love ค่ะ
ถึงแล้วนะคะที่นี่ Coffee in Love ติดติดกันเลย
ถึงแล้วครับตอนนี้ Coffee in Love
In Love ครับ ตอนนี้นะเรากำลังจะมาเรากำลังจะเข้าไปที่ร้านนะคะ ที่นี่ที่ปายร้าน Coffee in Love เนี่ยนักท่องเที่ยวอ่ะชอบมาที่นี่กันมากๆ แล้วก็บรรยากาศในร้านเนี่ยดีมากเราเข้าไปดูกันค่ะ แล้วก็เอาโกโก้เย็นที่หนึ่ง
วันนี้มาคุณเต้นี่ก็เป็น
อะไรคะ นี่นะคะร้านที่เรามามาถึงแล้วหน้าร้านเคาน์เตอร์พี่คนสวยรอ เราสั่งออเดอร์ไว้แล้ว เราจะมาชิมกันว่ากาแฟที่นี่อร่อยขนาดไหน
ปิ้ง
ได้แล้วค่ะที่นี่ ได้เลย อันนี้เป็นลาเต้บด
บดบดทำไมไม่ใช่หมู
อันนี้เป็นอะไรคะคุณเต้
วานิลาเปเป้ครับ อันนี้เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้
หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ ช่างภาพ คือแบบปักไม่ทัน
เป็นไงบ้าง
โอเคครับ อร่อยดี
เปลี่ยนจากเย็นมาร้อน
ก็จบแล้วแค่นี้
ครับ
ลาเต้เฉยๆเอสเปรสโซ่ไปโกโก้เย็นอยู่กับลาเต้ได้ไหม
จะมีเค้กให้ด้วยนะครับ
ร้อนอะลาเต้ร้อน
มีเค้กให้เลือกด้วยตรงนี้นะครับประมาณหกเจ็ดชนิดนะครับ
ลาเต้ร้อนกับ
ใครชอบ green tea ก็อยู่ข้างล่างนะครับ green tea
เปลี่ยนจากลา ก็พอก่อนนะคะ เพราะว่าต้องมีการออก โทษทีเมื่อกี้แบบ ลาเต้ร้อนแล้วก็โกโก้เย็น นี่นะคะ ลาเต้ร้อนค่ะ Coffee Love จริงๆ เป็นรูปหัวใจเลยเห็นไหมน่ารักมากเลย เราจะไปนั่งที่ ถ่ายรูปกับบรรยากาศกันในร้านนี้นะคะ ตามกันไปเลยค่ะ
อ่อนบังคาด้วยจ้า
เป็นรูปหัวใจเลยเห็นไหม
อย่าเพิ่งให้แตกอย่าอย่าอย่าใส่ลูก
อย่าน้ำลายมึง
มัน in love มากเลยจริง
ไปไปเดี๋ยวไปนั่งกัน ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ทางนู้น
ไปทางไหนอ่ะ
นี่นะคะ นี่คือจุดชมวิวของ Coffee
ลำบากไหม
in Love
กไม่ทัน
ระวังครับระวังครับ
ถ่ายด้วย
คุณติดอยู่ในวิดีโอครับตะกี้
คัด
ไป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 
ไป
คัดเดี๋ยวนี้
คัดไม่ได้ครับคัดไม่ได้
เดินไปเร็วเร็วเดินไปเร็วเร็ว
ทุกอย่างกำลังดำเนินกันไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไม่ดีอย่างนี้ไม่คันวะ
คัดไม่ได้
ขอรองเท้าก่อนนะปวดเท้า อีเจ
ไม่เห็นตะกี้เราไม่ได้เป็นคนถ่ายเต้ถ่ายไม่เห็นหรอก สวยมากเลยครับทาสีขาวครับ
ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมายืนกันตรงนี้ด้วยนะเรียงตรงนี้เลย
เจมันจะได้ไหมถ้าเกิด
ได้ได้อยู่
แทนแค่ให้เป็นหัวใจตรงมือ
โอเคประมาณนี้แหละ
เจ๊ถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวดูสถานที่ก่อนนะครับเจ๋งมาก โอ้ย
ถ้าตอนกลางคืนบรรยากาศคงดีมากๆเลย
โอ้ย ใช่
ตอนนี้แบบ
สวยจังเลยอ่ะ
เจ๊เดี๋ยวเราจะถ่ายอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
Coffee no love
<laughs> เออเออ พักผ่อนแล้วก็กินกาแฟอะไรกันนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง เอาสัมภาษณ์ใครก่อนดีอะ
ฉันเองมา
เอางั้นเหรอ
กล้า
Yeah.
อยู่กันครบไหมเนี่ย อ่ะครับ
แจ็คไปกับ
ตอนนี้อยู่
แจ็คไปกับกิ๊กค่ะ
Coffee in Love ครับ
ค่ะ
ครับ วิวครับ ว่าไงครับ
อันนี้ใช้
เป็นไงบ้างครับ เอาจากรสชาติก่อนแล้วกันครับ
รสชาติของกาแฟเหรอคะ
เอาจริง ๆ เอาจริง
เอารสชาติกาแฟจริง ๆ ก็โอเคค่ะ เหมือนกับทั่วๆไปหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายค่ะ แต่ว่า
ครับ
เหมือนกับอาจจะเป็นบรรยากาศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นกระแสนิยมมากกว่าที่ทำให้คนมาแล้วก็บรรยากาศร้านดีค่ะ สวยวิวสวยมากค่ะ
ๆ ครับวิวสวย โอเคครับ ใครต่อครับ ใครอยากพูดต่อครับ
วิวพูดต่ออีกได้ไหมคะ
ได้ครับ
พูดเล่นค่ะพูดเล่น
อ่าครับ เอาใครต่อครับ
รองเท้าวิวเลยค่ะ
ถ่ายรองเท้าหรือยัง
ไหนไหนต้องก้มลงไปอีกนะครับ มันมันดียังไงครับ มันมันเป็นยังไงครับ
เพราะว่ามันเข้ากับกางเกงค่ะบังเอิญคือมันบังเอิญมากคือจริงๆแล้วรู้ว่าจะมา Coffee Love ค่ะ แล้วก็
สำคัญมากเลย
แล้วก็ใส่กางเกงตัวนี้ปุ๊บแล้วคือเป็นคนที่เตี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้รองเท้าคู่นี้มาแล้วมันเข้ากันพอดีค่ะ
ครับ
เอ้ามันเป็นบรรยากาศคือกูไม่ได้สมหวังคือไม่ได้สมหวังในความรักไงคะแล้วก็เป็นสีม่วงไงคะก็เลยบอกว่าวัฒนธรรมเหรอคะ
อ่าครับ ครับ
วัด
เรื่องกาแฟเป็นไงครับเมื่อก่อนกาแฟเป็นยังไงครับเขากินกันยังไง
กาแฟ ก็คือวัฒนธรรมเกี่ยวกับการกินกาแฟเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ คือเมื่อก่อนร้านกาแฟก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแค่โรงชาโรงเตรียมทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้คือมันจะเป็นกระแสนิยมมากขึ้นค่ะ กาแฟก็จะเปลี่ยนไปรสชาติหน้าตากาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลูกเล่นเยอะขึ้นค่ะ
อืม ครับ
ต่างจากเมื่อก่อนค่ะ
ครับผม อย่างเงียบกันสิครับ
จากเมื่อก่อนนะคะที่ชงกันแบบว่าฉกๆกันตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
ครับผม
เป็นหัวฉีด หัวฉีดรุ่น
พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบที่บี้โฆษณาป่ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็คนที่ชงกาแฟก็เดี๋ยวนี้ก็
นั่นแหละ
เรียกว่า
จากเมื่อก่อนอาปมอาแปะอะไรอย่างนี้ชงกาแฟก็กลายเป็นบาริสต้า
ครับ
ใช่
โอเคครับ
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่าสากลนิยมอะไรมันเข้ามา
ครับ
สายพันธุ์กาแฟด้วยนะคะ ที่นี่เขาอนุรักษ์แบบสายพันธุ์กาแฟของไทยไว้ ยกตัวอย่างเช่นดอยตุง
ครับ
ก็ทุกๆ
ดอยช้างใช่ไหมครับ
ดอยช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆคนก็จะนิยมกัน
ครับ
แต่ส่วนมากแล้วกาแฟดอยช้างเนี่ยจะส่งออกนอกมากกว่า
ครับ
เพราะว่าคนไทยยังไม่ค่อยนิยม เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยรับสิ่งเปลี่ยนแปลงใหม่
ครับ
มากมาย
ตุ๊กตาครับ เป็นไงบ้างครับ เงียบเชียว
อร่อยกำลังอร่อยกับรสชาติ
อะไรพูดอะไรก็ได้ โอเคครับ
โกโก้
โกโก้อะไร
อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้
โกโก้ปั่นค่ะ
ครับผมปั่นฮะ
เจ็ดสิบบาท
อันนี้แปดสิบห้าบาทค่ะ
ครับผม
เพิ่มวิปครีมแถวยาวมากแถมไม่พอ
ครับ คนอื่นนะครับจากพูดอะไรบ้าง
อันนี้อะไรนะแม่ อันนี้อร่อย
ถ้ามาเมืองปายนะคะก็ต้องมาแวะที่นี่
อันนี้ของเป้อร่อย
ก็เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ถ้ามาปายต้องมาที่นี่ก็ถ้าไม่มาก็เหมือนแบบไม่ได้มาถึงปาย
มาไม่ถึง
ใช่ ตอนนี้พวกเรามาถึงปายแล้วค่ะ พอได้มาที่ Coffee Love แล้ว
ครับ
ถึงนานแล้ว
ใช่ไหมคะ
ทำไมต้องเขินกันด้วยล่ะครับ
ใช่ไหมคะดาลิง
ใช่ไหมคะดาลิง
นี่
อันนี้
อันนี้คือดาลิง
หรือเปล่า
กับได้ได้พบรักกันที่นี่นะคะ
ใครด่าลิงเขาผมยังไม่รู้เลย
ขอบคุณเมืองปายนะคะ
ต้องขอบคุณเมืองปายนะคะที่ทำให้พิมเจอเต้ค่ะ
เต้เครียดเลย
หน้าเต้ซูมหน้าเต้นิดนึงค่ะ
เต้บอก
แกะน้ำตาแล้วคอบ้า
แล้วแม่ไม่อยากจะบอกว่า
ความปลื้ม
เต้อยากบอกอะไรบ้าง เรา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 สัมภาษณ์ผู้หญิงกันแล้วเรามาสัมภาษณ์ผู้ชายบ้างเต้อยากบอกอะไรเขาบ้าง
ผมอยากกลับไปวัดน้ำฮูครับ
ทำอะไรคะบวชก่อนแต่งเหรอคะ
เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าจะขอให้มันตาย
โอ้เฮฮาครับเฮฮาตรงนั้นเราจะไปกันหรือเปล่า ฝั่งนั้นนะครับ จะไปกันไหม
บ้านหลังนั้นอ่ะ
ใช่ครับไปดูบ้านใคร
ชมพู่เองค่ะ
จริงเหรอครับ
ใครอ่ะ
เอาคุณแจ
บ้านชมพู่เคยมาถ่ายโฆษเออละครค่ะ
เราว่าเป็นนี่แหละเป็นประมาณของที่นี่แหละครับ
ไม่ไม่เดินเข้าไป
เข้าไปไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ไม่ได้เข้าก็อยู่รอบๆไง ข้างๆไง
เจแปนเจแปนตั้งกล้องไว้บนอันนี้ได้ไหม
บนนี้ใช่ไหม
ถ่ายพร้อมกัน
ใช่ ถ่ายรูปหรืออะไร ได้โอเค นั้นหยุด record ก่อนนะ
ประวัติศาสตร์ท่าปาย take one มาค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ครับผมเอ่อผมอ่านที่อ่านประวัติเมืองปายอยู่นะครับ อ่านสั้นๆก็เขาบอกว่าปายเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับ แต่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเอ่อเชียงใหม่นะครับ สาเหตุที่ชื่อปายเนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุนะครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อชื่อนี้มาจากผู้นำของเอ่อกลุ่มคนที่มาจากพม่านะครับอพยพมาจากสงครามกลางเมืองนะครับ แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ แล้วชื่อผู้นำของเขานี่จะชื่อเอ่อขุน เอ่อขุนช้างปายนะครับ ขุนช้างปายก็คือสันนิษฐานว่าชื่อปายมาจากขุนขุนขุนช้างปายเนี่ยครับ อีกอันหนึงคือที่นี่อะครับ เคยเป็นอาณานิคมของอยุธยามาก่อนรวมถึงเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วเชียงใหม่เนี่ยเขาจะเอ่อจับช้างเพื่อเป็นบรรณาการกับอยุธยานะครับ แล้วช้างที่จับได้จะเป็นช้างที่อยู่แถวนี้นะครับ เอ่อช้างผู้ตัวผู้ที่จับได้เนี่ยเป็นเครื่องบรรณาการเนี่ยก็คือก็คือช้างพลายนะครับ เลยสันนิษฐานว่าชื่อปายเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าช้างพลายครับ
ขุนสางปายไปชมสะพานกันเลยดีกว่า
ครับผม
ไปไปดูกัน ถึงแล้วค่ะ สะพานท่าปายนะคะ สะพานประวัติศาสตร์ จะเห็นว่าทุกคนนักท่องเที่ยวนะคะ มาที่นี่เพราะว่ามาถ่ายรูปกัน แต่ก่อนเนี่ยอาจจะสร้างเพื่อระลึกถึงบางอย่าง แต่ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวใช้นำมามาเที่ยวกันเนี่ยใช้สะพานนี้เป็นประโยชน์
ครับผม
ในการ
สาเหตุสาเหตุที่สร้างสะพานนี้คือ ตอนช่วงปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับสงครามเกิดสงครามโลกครั้งที่สองที่ทั่วโลกนะครับ เอ่อกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้จังหวัดเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นทางผ่านไปนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ่อการคมนาคมสมัยนั้นยังไม่สะดวกนักนะครับ การข้ามแม่น้ำเนี่ย ก็จะ ลำบาก เมื่อก่อนทำได้ด้วยการใช้แพอย่างเดียวนะครับ ใช้แพหรือว่าการทำสร้างสะพานเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่าแม่น้ำนี้ก็คือ มี น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การขน supply ยุทโธปกรณ์ของทหารเนี่ยทำได้ลำบากถ้าเกิด การใช้แพเขาก็เลย เอ่อให้สร้างสะพานขึ้น แล้วการสร้างสะพานเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยบังคับให้ พวกเอ่อ คนในหมู่บ้านเนี่ย
เลยอะ
เชลยหรือว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยสร้างสะพานเพื่อจะข้ามแม่น้ำปายนะครับ ก็เลยเป็นผลให้ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย
หยุดหยุด
มีการสร้างสะพานไม้ขึ้นมา
เหรอคะ
เอ่อก็ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบไปแล้วนะครับ ก็จะมีช่วงนั้นจะเป็นช่วงสงครามเย็นนะครับ เอ่อสะพานที่ถูกสร้างเนี่ย มันเป็นสะพานไม้นะครับ ตอนแรกแล้วตอนหลังคือเขาก็ค้นพบว่ามันมีประโยชน์ในการคมนาคมข้ามน้ำก็เลยสร้างเป็นสะพานเหล็กถาวรขึ้นมานะครับ
อืมไม่น่าล่ะสวยเลย
ครับ หลังจากกองทัพญี่ปุ่นย้ายออกไปนะครับ
มีประโยชน์ด้วย
ตอนนั้นกองทัพญี่ปุ่นกับ พวก Axis ก็แพ้สงครามนะครับ อเมริกาอังกฤษแล้วก็รัสเซียก็ ชนะสงครามแต่ก็สูญเสียกำลังเยอะเหมือนกัน กองทัพญี่ปุ่นครับ
นี่เป็นทัศนียภาพนะคะ
ครับผม
ระหว่างสะพานกับธรรมชาติสังเกตได้
ไม่รู้ ไม่รู้จะขอบคุณเขาดีหรือเปล่านะ เพราะถ้าเกิดเขาไม่มาที่นี่ผมก็ไม่ได้เกิดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่เป็น
Say bye bye bye
บายบาย เนี่ยทำหน้าไปทำงี้เว้ย
เออจบ ไปแค่เนี้ย
จบค่ะ
พี่
ขึ้นรถครับ เจอกันที่เชียงใหม่ครับขากลับ
อ่ะน้องพิมพ์คนสวย bye bye พิมพ์ชมพู่ขึ้นนะคะ
น้องพิมพ์ขึ้นเลยค่ะ
เออ